ก่อนอื่นก็กราบสวัสดี พี่น้อง FC นะครับ สำหรับช่องวัยรุ่นพาเพลิน Channel นะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชม รถเทรลเลอร์นะครับ12 ล้อ S700 นะครับ สีสันก็จะเป็นแป๊ดหน่อยสีส้มนะครับ คันนี้จะเป็นงานต่อกระบะของไทยเจริญนะครับ BY ป๋านวยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ทีมงานวาสนารถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ไทยเจริญการช่างป๋านวยนะครับ วัยรุ่น S700 นะครับ นี่นะ S700 นะครับ อันนี้ก็เดินระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอจัดส่ง รอได้เลิกนะครับ ได้เลิกมารับ นะ ข้างในนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันบ้าง นี่นะครับข้างใน ก็จะประมาณนี้นะครับ มีจอนะอันนี้จอ กล้องน่าจะอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ระบบต่างๆของ S700 นะครับถุงลม นิ่มนะครับเกียร์ถ้ามีทั้งหมด 6 เกียร์นี่ เกียร์7 เกียร์ S700 นะครับ นี่ครับไทยเจริญการช่าง BY ป๋านวยนะครับ นี่ระบบถุงลมนะครับ ถุงลมก็จะประมาณนี้นะครับถุงลม เดินท่อมา ดูนะครับดูงานเชื่อมนะครับนี่ งานเชื่อมนะครับ ก้อนนะครับแต่ เนียนครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ081นะครับ8469332นะครับป๋านวย ไทยเจริญการช่างนะครับ นี่ครับจะเป็น เหล็กหนานะ หนานะครับงานดีงานสี ส้มมุกนะครับเป็นสีส้มมุก ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับดูงานเชื่อมเอา นี่นะครับดูงานเชื่อม นะ S700 12 ล้อนะครับคันนี้ นี่ครับจะเป็นทีมงานวาสนาเกี่ยวข้าวโพดนะครับ อันนี้จะเป็นไทยเจริญการช่าง BY ป๋านวยแล้วก็สองช่องนู้นจะเป็นวาสนารถเกี่ยวชัยนาทนะครับ089นะครับ270 9577นะครับติดต่อรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ก็ติดต่อได้เบอร์นั้นเลยนะครับเบอร์0892709577นะครับติดต่อ สอบถามได้เลยครับว่ามีรถว่างไหม นี่ครับไทยเจริญการช่าง สวยนะครับสวยงาม ตอนนี้คิวงานอู่ก็เรื่อยๆนะครับ หรือ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ หน้าเงานะครับหน้าเงา ก่อนอื่นนะครับเข้ามาแล้วก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องของเราไว้นะครับวัยรุ่นพาเพลิน Channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ดูงาน หนานะครับอันนี้จะเป็นเลสหนา งานเนียนครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับกระบะงานกระบะเทรลเลอร์นะครับ งานกระบะเทรลเลอร์ อู่ไทยเจริญการช่างนะครับป๋านวย สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทร เดี๋ยวทิ้งไว้บนหน้าจอนะครับ นะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่บรรทุกนะ ลองบรรทุกนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หน้างานของทีมงานวัฒนารถเกี่ยวข้าวโพดกันว่า เกี่ยวอยู่ที่ไหนนะครับรอติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ